กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายแพทย์เฉลิมชัยบุญยริพันธ์สมาชิกวุฒิสภา ต้องขอกราบขอบพระคุณสมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน ที่อยู่ร่วมประชุมกันในวาระนี้ซึ่งต้องถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ทีเดียว คือยาวนานเกือบสองชั่วโมงสำหรับรายงานการศึกษาของคณะกรรมาธิการ และมีผู้ที่ให้ความเห็นเป็นจำนวนมากถึงสิบท่านด้วยกัน ในฐานะเป็นหัวหน้า ทีมจัดทำรายงานการศึกษาครั้งนี้ก็ขอน้อมรับทั้งข้อเสนอแนะ ทั้งความคิดเห็นของท่านสมาชิกวุฒิสภาทั้งสิบท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ท่านพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิช ท่านชวีรัตน์เกษตรสุนทร คุณหมอเจตศิราธรานนท์ท่านเดชเสมอคำ ท่านอาจารย์นิสดาเวชยานนท์ ท่านปานเทพกล้านรงค์ลาน คุณหมอเฉลิมชัยเครืองาม ท่านอาจารย์บุญส่งไข่เกตและท่านกสิดิตอาชวคุณ ขอเรียนให้ท่านสมาชิกได้ทราบว่า ทีมศึกษาค้นคว้าเรื่องนี้กำลังเริ่มดำเนินการเฟสสองนะครับโดยเฟสสองนี้จะเน้นไปที่เรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเป็นการเฉพาะ แล้วก็จะเน้นไปจับที่เรื่องอุดมศึกษาด้วยและเรื่องการวิจัยนวัตกรรมที่ทั้งเป็นตัวปัญหาความเหลื่อมล้ำและเป็นเครื่องมือที่จะช่วยแก้ปัญหาหรือลดความเหลื่อมล้ำลงอย่างมีนัยสำคัญ คาดว่ารายงานการศึกษาดังกล่าวจะเสร็จสิ้นก่อนที่จะหมด วาระของสมาชิกวุฒิสภาก็คงจะได้นำมาเสนอในที่ประชุมแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งก็ขอให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับว่า ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านเสนอมา ในฐานะของหัวหน้าทีมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ในทีมวิจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเลขากรรมาธิการอนุกรรมาธิการอาจารย์ปันสิริท่านที่ปรึกษาคือท่านดรชุมพลพรประภาซึ่งอยู่ตรงนี้และเป็นผู้ริเริ่มว่าน่าจะทำงานศึกษาชิ้นนี้นะครับท่านรองศาสตราจารย์ชลวิทย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ รุ่งรัตนาแล้วก็นักวิจัยทั้งสามท่าน ท้ายที่สุดก็ต้องขอบคุณท่านประธานกรรมาธิการนะครับท่านพลอากาศเอกประจินจันตองที่ท่านได้ให้ความสนับสนุนและเห็นชอบให้อนุกรรมาธิการได้ดำเนินการก็ขอเรียนเชิญท่านประธาน กรรมาธิการได้กรุณากล่าวปิดด้วยครับ